ไม่ต้องให้เสียงดังๆอย่างนั้น ทำพิธีตาม ขอให้มัน
สวัสดีครับผมฟลุ๊ค สตอรี่หลังจากหายไปนานเพราะ โรคโควิดพายุวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วจะมาทำคลิปไข่กระทะ วัตถุดิบมีอะไรมั่งมาดูกันเลย ไข่ มีเบคอน ไส้กรอก ชีส เนย ซอสมะเขือเทศแม็กกี้ มาทำกันเลยครับตอนนี้กระทะพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเรามาทำกันเลย เอาตักยังไงอะ เอา ลืมปอกไข่ ต่อไปใส่ไข่ครับ ใส่เบคอนด้วยครับ มารอกันครับ สีสันน่ากินมากเลยครับไข่ปุดๆเลย โอ้ my god โอ้ my god อุ้ย
สุกยัง
เหมือนจะสุกแล้ว
ใส่อะไรต่อ
ใส่ชีส
ทีนี้ ยังไม่สุกเลย
อ้าว อุ้ยอะไรติด ข้างล่างสุกแล้ว ตากล้องคนดูไว้ หอมไหมพี่ตากล้อง
หอมมากเลย น้องฟลุ๊กทำอะไรต่อ
ใส่คอทดอก
ใส่หมดเลย เออมันจะได้น่าอร่อย
หอมมาก
เยอะมาก กินหมดไหมนี่
หมด ให้ตากล้องกินช่วย เสียงอย่างวะ ใส่ชีสเพิ่มความอร่อย โอ้โห
โปะหน้าเลย เออ นั่นแหละสวย
ตากล้องกินไหม
ไม่กิน <laughs>
หอมหอม
น่ากินยังอ่ะ
น่าจะน่าแล้ว เสร็จแล้วทุกคนไข่กระทะของผม มากินกัน
พร้อมกินหรือยัง
พร้อมแล้ว กินยั่วตากล้อง
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
อร่อย อร่อย
เค็มไหม
ไม่เค็ม ชีสติดลิ้น รอบหน้าผมจะพาไปเที่ยว อย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือน บ๊ายบาย